ให้โอวาทและกล่าวเปิดโครงการวัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติดเพื่อจะเป็นประโยชน์แก่ผู้ร่วม โครงการต่อยิ่งขึ้น อันจะก่อให้เกิดปัญหาอาชญาศาสตร์ชาติและสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของสำนักงานสกร.ประจำปี 2567
ภัยของยาเสพติด อีกทั้งยังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักศึกษา สกร.ระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการ สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประชาสัมพันธ์เผยแพร่
เลย กำลังคิดว่าจะแบ่งกลุ่มยังไง
คุณพ่อมีแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงไม่ยอมส่งให้เรียนท่านพันเอกสุธีสุขสากลมาจากโบสถ์เรียนนะครับจบปริญญาธรรม9ประโยคสึกออกมาก็มาต่อปริญญาโท
ที่ดีๆครับ นะ
โดนเกณฑ์ทับจนได้ผมเนี่ย65ไม่พอครับนะครับผมมีวิชาถ่ายทอดให้และบางคนถามว่าไม่ไป10 นาทีหรือ2 ชั่วโมงหรือ1 วัน 2ถ้าผมนับ3ไปร่างไปหมดเอกว่า ระวัง3 3 3เยี่ยมมากเลย
เปลี่ยน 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 ดูแล้วมันทำอะไรร้องตาม
เอามาให้แย่ลงไป
เอา ดัง
เอามาให้แย่ลงไป
ๆทำอะไรเยี่ยมมาก
เอามาให้แย่ลงไป
ดังๆเยี่ยม
ตกใจ
เตรียมถอยนะเตรียมถอย ต่อเลย สามครั้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งอย่าให้พูดบ่อยเมื่อกี้ พร้อมสามสี่ เอาอีกเที่ยวนึงอีกเที่ยวนึง
มึงกุ้งมึงกุ้ง
โอ้ชัดเลยเอาทีนี้เอาจริง ทีนี้เอาจริงนะ
ช้าง เธอกับช้างเธอกับช้าง เธอกับ ใคร จะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากันขวาใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากันแล้วเราก็มายิง ใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากันขวาใครจะใหญ่ใครจะใหญ่กว่ากันแล้วเราก็มายิง
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางสกรระดับอำเภอเมืองสมุทรปราการนะคะ ก็ได้จัดกิจกรรมโครงการวัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติดนะคะ โดยมีนักศึกษาจำนวน 400 คนนะคะ ประกอบไปด้วยนักศึกษาตำบลแพรกษาตำบลสำโรงเหนือ แล้วก็ตำบลปากน้ำนะคะ โดยวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ ก็ประกอบไปด้วยคือ 1 เพื่อให้ผู้เรียนนะคะ มีความรู้ความเข้าใจถึงปัญหาและพิษภัยของยาเสพติดนะคะ แล้วก็ข้อที่ 2 ก็คือ เพื่อให้ผู้เรียนนะคะมีความรู้ และก็สามารถเผยแพร่ความเข้าใจเกี่ยวกับโทษของยาเสพติดแก่เด็กและเยาวชนภายในชุมชนได้ค่ะ